อุ้ยหลุดมือ เอาใหม่พ่อมันหลุดไปแล้ว
ชูโชรีบเหรออืม
เก่ง ไม่หรอกเหมือนเขาได้ใช้ตะเกียบไงเขาเลยตื่นเต้น ใช่ป่ะ เหมือน
ร้อนร้อนเป่าก่อนเป่าเป่าก่อน
เขาสนุกอ่ะ
เป่าก่อน เป่าเป่า เป่าก่อน
โอ้ยมีความสุขลูกกินได้ โอ้ยมีความสุขมากมายต้องถ่ายไปให้ยายดู ว่ายูโชเก่ง
อย่าถ่ายลงอัพ YouTube นะ
บ้า
พอโซม
เห็นหน้าเธอที่ไหนล่ะอุ้ยหลุดอีกแล้วพ่อ
อ่ะเสียบเสียบ ฟึบนั่นเอ้ยอ้ำ อืม
<laughs>
เก่งจังเลย
กินเส้นเลยดิลูก พ่อช้าๆให้ลูกเคี้ยวกลืนก่อนยังเต็มปากอยู่เลยเดี๋ยวคาย
โอ้
อู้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  โอ้โห ยูโชเก่งมากเลยอ่ะ ยูโชถ้ายูโชกินหมด บะหมี่หมดชามนี้นะ แม่ปิดซอยเลี้ยงเลย ลิเก7 วัน 7 คืน
เป่าเป่าร้อนร้อน
ยูโชลิเก7 วันงิ้ว7 วัน
อ่ะ
มีรถไต่ถังเมียงูพร้อม
ไม่ใช่ ทำงานวัด
เอาจริงหมดบะหมี่หมดชามนี้แม่จัดให้เลย
อ่ะ พ่ออยากดูเอง ก็พ่อกินช่วย
เอาละ เฮ้ยหลับช้าหลับคาชาม
พอแล้ว เฮ้ยโชว์อะไรติดตะเกียบอ่ะ หึ อะไรติดอ่ะ อ๋อ จะหลับใช่ไหมเนี่ย
จะหลับอ่ะ โชว์มัมมัมก่อนลูก เออ
อืม
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาวันนี้ยูโชเก่งที่สุด
พี่โชว์ใช้ตะเกียบเป็นแล้ว
เก่งมากเลย สุดยอดอ่ะวันนี้สุดยอดจริงๆสุดยอดกว่าฟูจิอีกลูก นะ ว้าว
พี่โชว์ใช้ตะเกียบเป็นวะ
เก่งอ่ะ
หัวโขกไปที สมองกลับขึ้นมาเลยเหรอ
เมื่อเช้ายูโชปีนคอกกั้นนะคะหม่งพื้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
หม่งพื้นเสร็จสมองกลับแบบรู้สึกต่อมหิวทำงาน
ตอนนี้ต่อมหิวเริ่มทำงานแล้ว ตะเกียบจะหล่นแล้วนะครับ อ่ะช้าๆโอ้โหหมู
อ่า
โอ้โหพ่อ ระวังทิ้งนะครับ พ่อครับ กัดหมูกินเอง
อือหือ
ว้าวสุดยอด ตอนนี้ต่อมฟันกรามทำงานแล้วหลังจากหม่งพื้น สุดยอดจริงๆยูโชจะเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย เตรียมจีบสาวมหาลัยแล้วเนี่ย
อึ๊บอึ๊บ
นะลูกเนาะ
อะไรติดอะไรติดดิชม
เอาละสนใจเพื่อนมาละ หม่ำๆลูก
อะไรติด
ว้าวเก่งจัง
กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วใครมีนาฬิกาบ้างครับ
กี่โมงแล้ว
โอ้โหนาฬิกาไม่ได้ใส่มาครับ โอ้โหนาฬิกาไม่ได้ใส่มาครับ พี่โชเขามีนาฬิกาใส่นะ แต่เวลาจะไม่ตรงกับคนอื่น เวลาเขาจะไปอิงกับแถบยุโรปนิดนึง ประมาณว่าเมืองไทยบ่ายโมง แต่นาฬิกายูโชจะอยู่ที่ประมาณ 8 โมงเช้า <laughs>
หมูเมื่อกี้ไปไหนละ
ทิ้งไปแล้วเหรอ สักพักยูโชก็จะหลับคาชามนะครับคอยดู แม่เชื่อเลยการันตีได้ จะกินตับตัวเอง
ไหนตับ
ดูบะหมี่ยูโชนะครับ
โอ้ตับน่ากิน ตับแข็ง
เคี้ยวไหวเหรอลูก
ตับแมว
ตับไม่เอาตับแข็ง ต้องเคี้ยวให้
เคี้ยวให้ละไม่กิน
อ๋อ
อ่ะ
ยูโชสนใจพี่รอดอเหรอลูก พี่รอดอ
เอ๊ะอะไรติดอันเนี้ย ฮะ
เอ้าดูนาฬิกาอีกแล้ว ว้าว
เก่งจังเลย
โอ้ยูโชต้องโตเป็นหนุ่มแน่เลยอ่ะ
เอากินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
บะหมี่ที่นี่ชามเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
20
ยูโชเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ามาก ใช่ไหมครับ เมื่อวานแม่สั่งข้าวผัดไข่ ที่ร้าน ขออนุญาตสงวนชื่อร้านดีกว่า ข้าวผัดไข่จานละ75 บาท ยูโชกินไป5 บาท
กินไม่ถึง5 บาท
<laughs> ที่เหลือใครกิน
พอ
พ่อกินแล้วเหลือไหมครับ เหลือทิ้งอีก
มันไม่อร่อย
เสียดาย